สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมมาเปิดแปลงไม่ได้อัปเดตแปลงนานเลย ของขาดตอนนี้เต็มแปลงแล้วเดี๋ยวมาดูกันมีอะไรกันบ้างเนาะมีปรับลดราคาบางส่วนด้วย ตาม demand supply เนาะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยครับผมเริ่มกันที่หงชวนสือเลยเนาะพี่ๆที่รอกิ่งตอนอยู่หงชวนสือกิ่งตอนมาแล้วนะ ต้นละ200ค่าส่ง 1-2 ต้นเนี่ย150แล้วก็ตั้งแต่ 3-8 ต้นค่าส่ง200ทุกๆ8ต้นส่งฟรีครับอันนี้หงชวนสือกิ่งตอนนะครับเป็นคะทรงนะครับมีทั้งกลม แล้วก็หยดน้ำ ฝั่งนี้ก็จะมี กิมจูแดงเบอร์3เหลือแต่เบอร์3อย่างเดียวแล้วก็ อันนี้เป็นหงเป้าสือหงเป้าสือก็ ของขาดไปหลายอาทิตย์เหมือนกันตอนนี้พร้อมส่งแล้วกิ่งตอนครับอนุบาลเรียบร้อยพร้อมปลูกรากทะลุถุงมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยแตกตามาเรียบร้อยพี่ๆท่านใดสั่งไป ของไปถึงเนี่ยลงปลูกช่วงเย็นได้เลยรดน้ำชุ่มๆเนาะต้นละ120ค่าส่ง 1-2 ต้น150แล้วก็ตั้งแต่ 3-8 ต้นค่าส่ง200อันนี้ หงเป้าสือราชาแห่งฝรั่งเช่นเคย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเฟิร์นหงมี่ เฟิร์นหงมี่ก็150ครับกิ่งตอนเหมือนกัน อันนี้เป็นไม้กิ่งตอนทั้งหมดเนาะเฟิร์นหงมี่ ชื่อไทยชื่อน้ำผึ้งสีชมพูต้นละ150ครับ8ต้นส่งฟรีเหมือนกันอันไหนที่ต้องบอกว่า8ต้นส่งฟรีคะกันได้นะครับให้ครบ8ต้นส่งฟรีไปเลย เนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นเฟิร์นอยู่ เฟิร์นก็เป็นพันธุ์ที่ติดผลง่ายให้ผลไว แล้วก็รสชาติเขาจะไม่ค่อยอมเปรี้ยว เนี่ยกิ่งตอน ไซส์สวยๆเลย เนี่ยเนาะเฟิร์นหงมี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นมีละมุด แล้วก็ผ่านไผ่เอาไผ่ก่อนดีกว่าอันนี้ ไผ่สางมนเนาะต้นละ100 บาท ค่าส่ง 1-2 ต้น150แล้วก็ตั้งแต่ 3-8 ต้นค่าส่ง200เหมือนกันครับไผ่สางมนที่ต้องปลูกทำอุโมงค์ต้นไม้อยู่อะ เนี่ย ลำตรงใช้ลำได้ดีแล้วก็หน่อกินได้นะหน่อต้มน้ำทิ้งน้ำเดียวก็กินได้แล้วตามมาดูละมุดกันก่อน ละมุดมีกระสวยมาเลกับสาลี่ยักษ์ ต้นละ150 8ต้นส่งฟรีเหมือนกัน อันนี้สาลี่ยักษ์ เนี่ยกิ่งตอนอนุบาลเรียบร้อย ดูทรงเนี่ย แล้วก็กระสวย เหลือไม่เยอะครับพี่ๆท่านใดอยากได้ละมุดกระสวยมาเลก็รีบหน่อยนะมีเหลือไม่เยอะครับ เนี่ยเนาะละมุดกระสวยมาเลกับสาลี่ยักษ์เวียดนาม อ่ะเดี๋ยวไปต่อตรงนู้น ไผ่ก็หมดไป2รุ่นละอันนี้เพิ่งอนุบาลเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็จะมีชมพู่อันนี้ชมพู่หยกขาว เมื่อเช้าเด็ดลูกกินไปแล้วหยกขาวอันนี้เป็นกิ่งตอนนะต้นละ150พี่ๆที่รอต้นทองหลางอยู่ต้นอนุบาลอยู่แต่ก็มีบางต้นเริ่มส่งได้แล้วนะต้นละ100 บาท ค่าส่งเท่ากันทุกๆ8ต้นส่งฟรีไปเลยแล้วก็จะมีชมพู่ทับทิมจันทร์ชมพู่ไถหนานแล้วก็ยักษ์ไต้หวันทับทิมจันทร์50ยักษ์ไต้หวัน50ไถหนาน100กิ่งตอนกิ่งชำครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งแตงโมซีโกปาร่าที่ต้องทำขึ้นสลิงครับ ที่ทำเป็นซุ้มฝรั่ง ก็เลือกเป็นพันธุ์แตงโมหรือพี่ๆท่านใดจะใช้เป็นหงจวนสือก็ได้แนะนำเป็นฝรั่งใบยาวมันจะโตไวแล้วก็ขึ้นซุ้มได้ไวขึ้น ฝรั่งแตงโมต้นละ180 8ต้นส่งฟรีเหมือนกัน กิ่งตอนนะครับแตงโม อันนี้เป็นสีสะเกตกิ่งทาบ สีสะเกตกิ่งทาบปกติเราขายอยู่650 3ต้น 1,800โปรฮะ3ต้น 1,500นะ ทำมาไม่บ่อยแล้วดูไซส์ สีสะเกตกิ่งทาบนะเฉพาะเซตนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ก็จะกลับไปเป็นราคาเดิม เนาะ3ต้น 1,500ไปเลยปกติต้นละ650แล้วก็มีช่วงนี้มะพร้าวเห็นพี่ๆถามมะพร้าวน้ำหอมเยอะมะพร้าวน้ำหอมช่วงนี้ ผลอ่อน มันก็มีราคาก็เลยไม่ค่อยได้เพาะแต่ก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีพวงร้อย พวงร้อย140พวงร้อยเนี่ยปลูกติดบ้านไว้ถึงลูกจะเล็กนะแต่เนื้อน้ำเยอะแล้วก็ต้นเตี้ยเหมือนกันรสชาติดีรสชาติดีเหมือนกันต้นละ140ทุกๆ7ต้นส่งฟรี
มีลูกค้าถามว่าต้นเตี้ยหรือเปล่า
เตี้ยครับติดดินเลย ลองดูในช่องได้ต้องเคยรีวิวไปอยู่อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น หงจวนสือเสียบยอดหงจวนสือเสียบยอดนี่ชุดนี้ก็เหลือบางแล้วเป็นผลกลมนะครับ เดี๋ยวชุดหลังเนี่ยกำลังอนุบาลอยู่เดี๋ยวรอเปิดถุงไปแล้วล่ะเลี้ยงแดดอีกนิดนึง เนี่ยเนาะหงจวนสือเสียบยอดต้นละ150 8ต้นส่งฟรีเหมือนกันครับอโยธยา อย่างนี้อโยธยาเบอร์3อโยธยาเบอร์3เหลือเสียบยอดกับกิ่งตอนแต่เหลือ ประมาณเนี้ยรอชุดใหม่เปิดถุงไปแล้วเดี๋ยวรอชุดใหม่อีกหน่อยนึงชุดเดิมเนี่ย แล้วก็จะมีกิ่งตอนเหลือประมาณ10ต้นได้มั้ง เสียบยอดนี่ต้นละ300ปรับราคาให้แล้วนะ เสียบยอดนี่อโยธยาเบอร์3เหลือต้นละ300กิ่งตอนจาก100จาก500เหลือ450แต่เหลือไม่เยอะนะกิ่งตอน แดงสีสะเกตเบอร์3ปกติ450รอบนี้เราเหลือ400นะ ต้นละ400แล้วไซส์สวยๆนะครับเสียบยอดนะ เนี่ย ดูไซส์เสียบยอดเดี๋ยวเราปักไม้แล้วก็ติดป้ายชื่อไปทุกต้นเลย ไอ้ที่เห็นคาบๆนี่ไม่ใช่เลยนะครับเมทาเลเซียมบิวเรียแล้วก็ BS กันเชื้อรา ไม่ใช่สารเคมีนะเป็นชีวพันธุ์ เราก็ให้ลูกน้องในแปลงเนี่ยฉีดไว้ตลอดพี่ๆท่านใดรับไปแล้วลงปลูกได้เลยนะเดี๋ยวเรามีไม้ค้ำไปด้วยทีเนี้ยตอนลงปลูกนะถ้ามันมีเนี่ยอย่างเงี้ย ยอดใหม่ที่แตกต่อป่าเงี้ยให้เด็ดทิ้งบ่มยาวหน่อยก็เด็ดทิ้งไปเลย พี่ๆบางท่านเอาไปปลูกแล้วลืมเด็ดไอ้ต้นข้างล่างเนี่ยเขาเรียกตอป่า
ทำไมปลูกไปแล้วแดงๆอยู่ทำไมเขียว
เพราะ แล้วทำไมมันเขียวเพราะเนี่ยถ้าดูตรงเนี้ยมันจะเห็นรอยแผลตรงเนี้ยอันนี้คือการเสียบยอด ข้างบนเนี่ยเป็นยอดพันธุ์ดีของศรีสะเกษเบอร์3ข้างล่างเนี่ยเป็นตอป่าเป็นฝรั่งเพาะเมล็ดมา ถ้าเราปล่อยให้ยอดตรงเนี้ยมันเดินเร็วกว่าข้างบน ตัวต้นข้างบนมันจะชะงักบางทีตายได้เลยนะเพราะฉะนั้นปลูกลงไปแล้วเนี่ยหมั่นดูนะตรงเนี้ยท่อนข้างล่างเนี่ยเด็ดออกด้วยเหมือนกันครับกิ่งทาบเสียบยอด เด็ดตอป่าด้วยเรื่อยๆเนี่ยเนาะพี่ๆท่านใดสนใจ inbox ทักแชทกันได้เลยนะรับประกันสายพันธุ์พันธุ์แท้พันธุ์ดีพันธุ์คุณภาพแน่นอนต้อมไม่ได้ขายแค่ต้นไม้อย่างเดียวพี่ๆยังสามารถสอบถามการปลูกการดูแลได้ตลอดของอายุต้นไม้พี่ๆนั่นแหละทุกต้นที่ออกจากสวนเราไปรับประกันสายพันธุ์ตรงสายพันธุ์แน่นอนครับเสียหายเคลมได้ด้วยส่งรูปแจ้งมาเนี่ยเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับก่อนหน้านี้ของมันขาดก็เลยไม่รู้จะถ่ายอะไรในแปลงเหลือไม่กี่อย่างตอนนี้ทำมาแล้วฟูลแล้วสนใจก็ทักแชท inbox กันเข้ามาได้เลยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม